บิ๊กซีสวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณลูกค้านะครับเข้าสู่การจัดรายการโปรโมชั่นดีๆนะครับจากทางห้างบิ๊กซีของเราเลย สนอกสนใจนะครับเรียนเชิญได้เลยนะครับนิยมยีนของเราวันนี้มาจัดหนักจัดเต็มจัดแน่นนะครับกับโปรโมชั่นดีๆนะครับนิยมยีนซื้อ1แถม1 1แถม1ในราคาพิเศษเลยราคาเริ่มต้นที่990 บาท990 บาทเท่านั้นเองคุณลูกค้าจ๋า สนอกสนใจนะครับเรียนเชิญได้เลยนะครับนิยมยีนของเราตั้งอยู่ตรงหน้าเรนแคชเชียร์ของเราเลยวันนี้นะครับมาจัดหนักจัดเต็มกับนิยมยีนได้เลยนะครับจับ ช็อปแบบจุใจกันได้เลยนะโปรโมชั่นดีๆอย่างนี้นะครับมีไม่บ่อยนะ หนุ่มสาวรักยีนนะครับหนุ่มสาวรักยีนพลาดไม่ได้เลยนะกับโปรโมชั่นดีๆนะครับที่ทางนิยมยีนนะครับนำมาจัดรายการโปรโมชั่นให้คุณลูกค้าวันนี้เนาะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกางเกงยีนขาสั้นนะครับกางเกงยีนขายาวกางเกงยีนขาเดฟขาม้าขาตรงทรงกระบอกนะครับกระบอกเล็กกระบอกใหญ่มีให้คุณลูกค้าเลือกมากมายหลากหลายสนอกสนใจนะครับเรียนเชิญเข้ามานะเรียนเชิญเข้ามาแบบรถด่วนๆเลย นิยมยีนเราวันนี้นะครับจัดโปรโมชั่นให้คุณลูกค้านะซื้อ1แถม1 1แถม1นะครับคุณลูกค้าฟังไม่ผิดแน่นอนเนาะคุณลูกค้านะครับซื้อ1ตัวนะอย่าลืมเลือกเอาของแถมหยิบเอาของแถมนะครับใส่ตะกร้าใส่รถเข็นของคุณลูกค้าด้วยเลยนะวันนี้โอกาสดีมากๆเลยนะครับกับโปรโมชั่นดีๆที่ทางนิยมยีนนำมาจัดรายการโปรโมชั่นนะครับถึงบิ๊กซีอุบลราชธานีของเราเลยวันนี้นะครับมาจัดหนักจัดเต็มจัดแน่นนะครับคุณลูกค้าพลาดวันนี้นะครับคุณลูกค้าจะต้องเสียใจมากๆเลยนะกับโปรโมชั่นดีๆนะครับที่ทางนิยมยีนนำมาจัดโปรโมชั่นให้คุณลูกค้าวันนี้เนาะ มาทดลองสวมทดลองใส่กันได้เลยจ้ะพี่จ๋า ซื้อ1แถม1นะครับ1แถม1นะในราคาเริ่มต้นที่990 บาท990 บาทปกติแล้วนะครับคุณลูกค้าซื้อ1ตัวนะครับในราคาเต็มจะอยู่ที่ 1,180 บาท 1,180 บาทวันนี้คุณลูกค้าไม่ต้องจ่ายนะครับจ่ายคุณลูกค้าจ่ายเพียงแค่990 บาท990 บาทซื้อ1แถม1นะครับ1แถม1นะ ซื้อ1ตัวนะครับอย่าลืมเลือกเอาของแถมหยิบเอาของแถมนะครับใส่ตะกร้าใส่รถเข็นของคุณลูกค้าด้วยเลยนะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกางเกงผ้าชิโน่นะครับกางเกงผ้าชิโน่แนะนำเลยนะครับสวมใส่ทำงานได้สวมใส่เที่ยวได้สวมใส่ในชีวิตประจำวันได้นะครับกางเกงผ้าชิโน่นะเป็นเนื้อผ้าที่เบามากๆเลย คุณลูกค้านะครับจะไม่รู้สึกระคายเคืองผิวนะครับถ้าแม้คุณลูกค้านะครับอยู่ท่ามกลางแดดเนาะกับโปรโมชั่นดีๆนะครับนิยมยีนซื้อ1แถม1นะครับกางเกงผ้าชิโน่เช่นกันเนาะ1แถม1นะครับ1แถม1ในราคาพิเศษเลยคุณลูกค้าซื้อ1ตัวอย่าลืมเลือกเอาของแถมหยิบเอาของแถมนะครับใส่ตะกร้าใส่รถเข็นของคุณลูกค้าด้วยนะ อยากจะบอกนะครับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะครับมีไม่บ่อยนะครับคุณลูกค้าพลาดวันนี้นะคุณลูกค้านะครับจะต้องรออีกยาวนานมากๆเลยนะกว่าโปรโมชั่นดีๆแบบนี้จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะเพราะฉะนั้นนะครับคุณลูกค้าอย่ารีรอนะครับอย่ารอช้านะครับเดินตรงมาเลยนะครับบูธนิยมยีนตั้งอยู่ตรงหน้าเรนแคชเชียร์เราเลยสนอกสนใจนะครับเรียนเชิญเข้ามาเรียนเชิญเข้ามาเรียนเชิญเข้ามาแบบรถด่วนๆเลยมาจัดเต็มจัดหนักจัดแน่นแบบจุใจเลยคุณลูกค้านะครับสามารถจัดวันนี้ได้จัดเลยนะจัดวันนี้ได้จัดเลยโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มีไม่บ่อยนะครับลด 50% ก็มีให้คุณลูกค้าเช่นกันเนาะโอกาสดีมากๆเลยนะจ๊ะพี่จ๋า เฒ่าแล้วก็อยู่ส่วนเฒ่าเนาะ ให้วัยรุ่นเขาเกิด เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญได้เลยนะตอนนี้นะครับพิเศษสุดเลย1แถม1นะครับกับนิยมยีนนำมาจัดหนักจัดเต็มให้คุณลูกค้าเนาะโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะครับเรียนเชิญได้เลยที่หน้าเรนแคชเชียร์ของเราเนาะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกางเกงยีนขาสั้นนะครับกางเกงยีนขายาวขาเดฟขาม้าขาตรงทรงกระบอกนะครับกระบอกเล็กกระบอกใหญ่มีให้คุณลูกค้าเลือกมากมายเลยมาเลยนะครับมาจัดเต็มแบบจุใจกันเลยนะครับตอนนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกางเกงยีนนะครับลดให้คุณลูกค้านะครับ 50% เลย กางเกงทรงบอยแต่งขาดนะครับกางเกงทรงบอยแต่งขาดตอนวันนี้นะครับลดให้คุณลูกค้าเลยสูงสุด 50% นะครับไม่ว่าจะเป็นกางเกงทรงบอยแต่งขาดของคุณผู้หญิงกางเกงทรงบอยแต่งขาดของคุณผู้ชายนะครับมีมากมายหลากหลายคอลเลกชันนะครับแต่ละคอลเลกชันนะครับ พิเศษสุดนะครับวันนี้นะสินค้าเพิ่งมาใหม่ๆนะครับพี่จ๋าสินค้ายังจะมีครบไซส์นะครับเพราะฉะนั้นนะครับคุณลูกค้ารีบจับรีบจองเป็นเจ้าของได้เลยโอกาสดีมากๆเลยนะครับ คุณลูกค้านะผ่านมาเจอวันนี้นะครับเท่ากับคุณลูกค้านะโชคดี10เท่า100เท่าพันเท่านะครับกับโปรโมชั่นดีๆนะครับที่ทางนิยมยีนนำมาจัดรายการโปรโมชั่นให้คุณลูกค้าวันนี้เนาะ พิเศษเลยนะครับ1แถม1 1แถม1นะครับพี่จ๋า990 บาท990 บาทเท่านั้นเองซื้อ1ตัวฟรี1ตัวนะครับซื้อ1ตัวฟรี1ตัวคุณลูกค้าฟังไม่ผิดแน่นอนเนาะ ในส่วนของกางเกงยีนทรงบอยแต่งขาดนะครับลดให้คุณลูกค้าเลยนะ 50% เนาะ มีหลายคนนะครับบอกว่านะครับซื้อ1ตัวในราคาเต็มนะครับยังไม่รู้สึกเสียดายตังค์เลยเนาะแต่วันนี้นะครับมันจะดีกว่าไหมครับถ้าคุณลูกค้านะผ่านมาเจอนะครับได้ไปในราคาที่มันมีส่วนลดด้วยนะครับ 50% เนาะ มันจะดีกว่ามากๆเลยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นอย่าลังเลอย่ารอช้านะครับเดินตรงเข้ามาเลยเดินตามเสียงตามสายประชาสัมพันธ์นี้มาเลยนะจ๊ะ นิยมยีนของเรานะครับให้สิทธิ์คุณลูกค้านะครับในการทดลองสวมทดลองใส่นะครับจนกว่าคุณลูกค้านะครับจะหมดแรงกันไปข้างหนึ่งกันเลยทีเดียวไม่มั่นใจในไซส์นะครับสอบถามพี่ทีมงานของเราได้เลยพี่ทีมงานที่ปรึกษาด้านการขายคอยวัดไซส์คอยแนะนำคอย support คอยดูแลคุณลูกค้านะครับประจำเคาน์เตอร์เลยนะ ไม่มั่นใจกว่านั้นนะครับให้สิทธิ์คุณลูกค้านะครับในการทดลองสวมทดลองใส่นะมีห้องลองทดลองสวมทดลองใส่นะครับในแผนกเลย คุณลูกค้าทดลองสวมทดลองใส่แล้วนะครับอยากจะส่องกระจกนะครับอยากจะหมุนซ้ายอยากจะหมุนขวานะครับอยากจะอัดวิดีโอนะครับให้สิทธิ์คุณลูกค้าเต็มที่เลยนะสนอกสนใจนะครับเรียนเชิญได้เลยนะนิยมยีนมาจัดหนักจัดเต็มจัดแน่นกับเราได้เลย มาเปิดประสบการณ์ใหม่กับทางนิยมยีนได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋า มาดูในส่วนของ detail กางเกงยีนของคุณผู้หญิงกันบ้างนะครับกางเกงยีนของคุณผู้หญิงเนาะจะเป็นทรงขาเดฟนะครับขาเดฟเนาะ ในส่วนของเอวนะครับจะไม่ยืดเยอะเนาะในส่วนของสะโพกนะครับจะทำมาเผื่อนิดนึงจะทำมาเผื่อยืดนะครับ มันจะพอดีสรีระของคนไทยพอดีเลยในส่วนของขานะครับใส่แล้วคุณลูกค้าขาจะเรียวยาวนะครับสนอกสนใจนะครับเรียนเชิญได้เลยกางเกงยีนขาเดฟของคุณผู้หญิงในราคาพิเศษเลยวันนี้990 บาท990 บาทเท่านั้นเองคุณลูกค้านะครับอย่ารีรออย่ารอช้านะครับเดินมาทดลองสวมทดลองใส่กับนิยมยีนได้เลยนะครับถูกอกถูกใจแล้วนะครับค่อยนำออกมาชำระเงินนะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกางเกงยีนขาจ้ำนะครับกางเกงยีนขาจ้ำนิยมยีนก็มีให้คุณลูกค้าเช่นกันเนาะกางเกงยีนขาจ้ำนะสังเกตได้นะครับ ในหุ่นนะเราใส่ให้คุณผู้ชายนะครับแต่ว่าทำไมนะครับคุณผู้หญิงใส่ได้เนาะเพราะว่ากางเกงยีนของเรานะครับออกแบบมาอย่างยูนิเซ็นนะครับออกแบบมาทั้งคุณผู้หญิงทั้งคุณผู้ชายนะครับสามารถสวมใส่ได้ทั้งคุณผู้หญิงใส่สวมใส่ได้ทั้งคุณผู้ชายนะครับ ในส่วนคุณผู้ชายใส่นะครับมันจะออกในแนวคมเข้มนะครับความมีสไตล์ความเท่นะครับไม่ซ้ำใครเลยในส่วนของคุณผู้หญิงใส่นะครับจะมีกลิ่นอายในความเซ็กซี่นะครับความเท่นะครับสนอกสนใจนะครับเรียนเชิญได้เลยนะครับกับโปรโมชั่นที่ดีที่ทางนิยมยีนนำมาจัดรายการโปรโมชั่นให้คุณลูกค้าวันนี้เนาะ มาจัดหนักจัดเต็มกับนิยมยีนได้นะครับนิยมยีนของเราวันนี้มาจัดหนักจัดเต็มได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋าแวะดูสินค้ากับทางนิยมยีนก่อนได้นะครับแบบช็อปแบบจุใจกันได้เลยโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มีไม่บ่อยนะครับ ฝากไว้เลยนะครับ นิยมยีนของเรานะครับ อยากสวยอยากหล่อเชิญที่บูธนิยมยีนนะครับ อย่าคิดว่าเหมือนที่อื่นนะครับ ถ้าคุณยังไม่ได้ลองพิเศษสุดนะครับสำหรับสาวสวยแว่นตาของเรานะครับให้สิทธิ์คุณลูกค้านะครับลด 50% ทันทีเลยนะจ๊ะพี่จ๋า 50% วันนี้วันเดียวนะจ๊ะพี่จ๋า1 ชั่วโมงเท่านั้น 10 นาทีเท่านั้นสำหรับพี่คนนี้